CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
พี่เองครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กับ deck battle กันในยังเป็นธีมตรุษจีนอยู่นะพี่เอส
ติดจุดจีนละมั้ง
แต่มันจะตรุษจีนตลอดไปนะถ้าเกิดจะนับลิซาดอนตัวนั้น
โอเคโอเค
แต่ว่าเห็นพี่เอสจะเล่นลิซาดอนพี่นุ๊กก็เลยอยากเล่นอันนี้ครับผมนักรบเหล็กกับเผาเกียร์นี
โอ้ยผมแพ้น้ำ
่ ไม่แพ้เทรานธาตุมืด
นี่ก็ยังเป็นลิซาดอนอยู่ครับมังกรมีมังกรมังกรเค
นี่ครับผม ได้เลยครับผม deck battle จะเป็นยังไงก่อนเข้าไปชมกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับ อ่ะครับผมหน้ามีหน้าพิกาจูกับหางพิกาจูครับ
เอาหาแล้วกันครับ
หางครับเฮ้ออกหน้าพี่นุกเริ่มก่อน
เริ่มมาขึ้นเลยครับผม มิวครับผม
เรเดียสเคโกกะ เข้า turn จั่วการ์ดครับผมใช้บัตร battle VP
ของดี
เช็คของก่อน เลือก Pokemon พื้นฐาน2ใบวางบน bench ได้เลยเลือกเป็นเผาเกียร์ดั้งเดิม V กับนักรบเหล็ก EX ครับผมนุกใช้ภาชนะแห่งผืนปฐพีครับผมทิ้งการ์ด1ใบทิ้งเมลอนไป
โอ้
ได้พลังงานพื้นฐาน2ใบแล้วนำขึ้นมือ ได้พลังงานพื้นฐาน2ใบครับเรเดียนเกตโคกะครับความสามารถการ์ดที่ซ่อนอยู่ทิ้งพลังงาน1ใบจั่วการ์ด2ใบ นุกลงเป็นโยคุบาริสึครับผมโรตอมวีแล้วก็ พี่นุกให้นี่ตัวหนึ่ง
โหดเกิน
ได้แล้วนักรบเหล็กหลังจากนั้นพี่นุกติดพลังงานให้กับเรเดียนเกตโคกะครับถอดพลังงานนี้เลยนักรบเหล็ก
เฮ้ย
ความสามารถครับผมเทคิออนบิด2ตัวรับ damage ใส่มิวครับ
ไม่เอานะไม่เอาทำ3ทีแพ้เลยนะ
หลังจากนั้นโรตอมใช้ความสามารถเลยครับผมชาร์จทันใจจั่ว3ใบแล้วจบ turn
เขาเริ่มจั่วการ์ดครับยากครับผมก็ห่างลึกลับก่อนเลยเปิด6ใบครับผมหยิบ item 1ใบขึ้นมือโอ้ยไม่ใช่ใบแดงๆแต่ว่าเป็นใบเขียวๆก็ได้อยู่ครับผมหยิบขึ้นมาเลยครับเป็น Nest Ball
ได้เลย
แล้วผมก็ใช้ Nest Ball เลยครับผมเปิด
ครับผม
Pokemon พื้นฐาน1ใบเอาลงเป็นเลยผมเลือกมาเป็นเจ้าฮิโตะคังเงะครับผม
โอเค ได้เลยครับ
ผมก็เล่นต่อเลยเพราะผมก็มีใบแดงๆอยู่บนมือแล้วแหละ
เอ้ย
นี่บัตร battle VIP ครับผมเอามาอีก 2ตัวผมเลือกมาเป็นเจ้าฮิโตะคังเงะเอ้ยไม่ใช่ฮิโตะคังเงะโปโปะกับโรตอมวีครับผม
ได้เลย <laughs> ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึงนะ
ได้เลย
อันนี้ผม เด็กนี้ไม่มี V อะไรอยู่แล้วผมใช้ Hyper Ball เลยครับผม
ครับ
ทิ้งพลังงานไฟกับเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ครับผม
ได้เลยครับ
search โปเกมอนมาอีก1ตัว
ได้เลย
ซึ่งแน่นอนว่าผมจะเอามาเป็นฮิโตะคังเงะครับเผลอหลุดพูดไปแล้วเมื่อกี้
ได้เลยครับ <laughs>
ผมลงฮิโตะคังเงะมาที่ bench ครับผมแล้วก็
ได้เลยครับ
เลียนแบบทุกอย่างครับโรตอมครับผมชัดทันใจจั่ว3แล้วจบ turn เลย
<laughs> โอเค เอาเถิดพี่นุกจั่วการ์ดหนึ่งใบ นุกใช้เมลอนครับผมติดพลังงานน้ำหนึ่งใบให้กับ Pokemon V จากของทิ้งครับผมแล้วก็จั่วการ์ด3ใบ1 2 3พี่นุกใช้ความสามารถของเรเดียนเกตโคกะการ์ดที่ซ่อนอยู่ทิ้งพลังงานหนึ่งใบจั่วการ์ด2ใบชึบ นุกวิวัฒนาการเผาเกียร์วีเป็นเผาเกียร์วีแบบดั้งเดิมครับผม
โอเคครับ
ติดพลังงานน้ำให้กับเผาเกียร์ดั้งเดิม V Star หลังจากนั้นใจเย็นๆค่อยๆเล่นกันชาร์จทันใจ
อุ้ย อุ้ยโอ้ย
จั่ว 3ใบแล้วจบ turn ครับ
ผมได้ตีก่อนแล้วสินะ เขาเดินจั่วการ์ดครับผมผมใช้หางลึกลับก่อนเลยครับผม
ได้เลยครับ
เปิดมาอีก6ใบหยิบ item 1ใบ อุ้ยผมหยิบเป็น
โอ้ยเก่ง
<laughs> ลูกอมประหลาดครับผม
เก่งสุดๆ
ได้มาพอดีแล้วจากนั้นผมใช้เจ้าลูกอมประหลาดที่ผมหยิบได้นี่แหละครับผมวิวัฒนาการป๊อปโปะให้กลายเป็นพีเจียนครับผม
ครับ ได้เลย
ข้ามขั้นมันไปเลยความสามารถของพีเจียน EX ครับผมมัก search
ครับ
การ์ดที่ชอบ1ใบขึ้นมือครับ
ได้เลยครับ
ใบนี้ครับผม
ได้เลย
แล้วผมก็ใช้เลยครับผมลูกอมประหลาดจากคนมืออีก1ใบครับผม
โอเคครับ
วิวัฒนาการใบที่คว่ำอยู่นี้
เอ้ย
ลงมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
หลังจากนั้นผมปกครองแดงชำระล้างครับผมนำพลังงานพื้นฐานไฟมากสุด3ใบมาติดให้โปเกมอนตามใจชอบเลย
ครับผม ได้เลย
ผมก็หยิบมา3ใบนี้ครับผม
ได้เลยครับ
2 ใบติดให้กับเจ้าลิซาดอนครับผม
ครับ
อีกใบติดให้กับเจ้ามิวครับ
ได้เลย
เท่านี้เลยเท่านี้เลย
โอ้
วุ๊บโอ้ยผมยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนี่นะโหดมาก ผมเอาลิซาดอนขึ้นไปครับผม
ครับผม
จากนั้นผมใช้การ์ด support ครับผม
ครับ
นันจะโม
อ้าว
นันจะโมทิ้งกันไปเลยจั่วคนละ6ใบเอามือกับใต้กองให้หมดเลย
มือเป็นพัดของพี่นุกสับเข้ากับเข้าใกล้กองจั่วตามไพ่ที่เหลืออยู่ครับจั่ว6ใบ
อุ้ยจั่วได้ของแบบนี้ผมก็ควรจะลงไว้ก่อนไหมนะลงไปเลยแล้วกันผมลงเรเลียนลิซาดอนมาที่ bench ครับผม
ได้เลยครับ
จากนั้นผมไม่ทำอะไรแล้วครับโจมตีเลย Burning Dark 180 damage ครับ
ครับ 180 damage ครับ
ยังไม่ตาย
ใช่แล้วเข้า turn จั่วการ์ดครับติดหินปิดผนึกแห่งพงไพรให้กับโรตอมวีครับ
ครับผม
แต่ว่ามือพี่นุกเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเลยสลับงี้ก่อนละกันนักรบเหล็กครับใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้เทคคิออนบิดวาง2ตัวนับ
ครับผม
damage ใส่มิวไว้ก่อนนะ
โอ้ยอีกทีหนึ่งก็ตายแล้วที่นา
ใช่พี่นุกจะได้ไพ่หนึ่งพี่นุกไม่ทำอะไรเลยครับนันจะโมเลย
อุ้ย
ทำอะไรไม่ได้
โอ้โหมีนันจมูตึมเลย
<laughs> พี่นั้นให้ก่อนพี่ไม่เหลืออะไรเล่นเลยพี่นุกใช้ความสามารถของเกโกกะครับการ์ดที่ซ่อนอยู่ทิ้งพลังงาน1ใบจั่วการ์ด2ใบชึบชึบติด Energy Boost Energy อนาคตให้กับนักรบเหล็ก EX ครับผมนักรบเหล็ก
โอ้
EX หนีฟรีหนีเลยเมียว
นี่ฟรี
หลังจากนั้นใช้ความสามารถ V Star เลยครับผมเขาเกียร์ตั้งเดิม V Star ใช้ความสามารถ V Star เลือกพลังงาน Star Portal ครับเลือกพลังงานน้ำจากกองทิ้งติดให้โปเกมอนน้ำฝ่ายเราได้สูงสุด3ใบตามใจชอบ3ใบเกโคกะรับไปเลย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
แล้วพี่นุกถอดพลังงาน2ใบเพื่อโจมตีเลยครับผมดาวกระจายแสงจันทร์โจมตีไปที่โปเกมอน2ตัวตัวละ90 damage นี่ลิซาดอนเทราสอยู่ข้างหน้า90 damage ครับ
โอเคครับผม
ที่ตกอย่างนี้ตัวหลัง90 damage ครับ
โอ้ยฮิโตะคังเงะด้านหลังหมดสภาพครับผม
ครับผมได้การ์ดรางวัล1ใบครับ
โดนแล้วโดนขัดขวางการโว
<laughs>
เข้า turn ผมจั่วการ์ดครับผมอย่างนี้ผมก็ตีแรงขึ้นแล้วนี่โอ้
ตีแรงขึ้นมา30
<laughs> ผมนี่นะครับผมติดโบทาว
ได้เลยครับ
เราใช้ความสามารถโบทาวเลยครับผม
ครับ
เอามาเอาฮิโตะคังเงะกลับมาก่อน
<laughs>
ลงมาเป็นเจ้าฮิโตะคังเงะครับผม
ได้เลยครับ
ผมติดผินบิดเป็นหนึ่งแห่งพงไพรให้กับเจ้าโลตอมครับผม
หน้าตาเหมือนกัน
โอเคจากนั้นผมใช้นี่แหละมัก search อุ้ยเราเล็งเป้าอ่ะเร็วเป้าผมก็ search มาก่อนหนึ่งใบแล้วกันครับผม
ครับ
ผม search มาเป็นการ์ดใบนี้แล้วกันครับผม
ได้เลยครับ
ข้างหลังนี่แหล่งช้อปปิ้งชั้นดีเลยครับผม นี่จะกินอะไรดีนะผมเห็นตัวแปลกๆอ่ะผมกลัวตัวนั้นที่สุดเพราะงั้นผมต้องใช้
<laughs>
support เป็นคำสั่งบอสครับผม
ครับ
เลือกเจ้ากระรอกตัวนี้แล้วกันนะผมเห็น
<laughs>
หน้าตามันแปลกสุด กินเนื้อกระรอกก่อน Burning Dark เลยครับผม
ครับผม
180 damage ครับผมแล้วก็บวก30เพิ่มตามจำนวนไพ่ที่ฝ่ายหยิบไปก็บวกอีก 30เป็น210
ครับ
damage พอดีเป๊ะ
ครับผม210 damage ครับผมยูโคบาริสึวีหมดสภาพ
<laughs> ผมได้การ์ดรางวัล2ใบครับผม
เฮ้ย
เนื้อกระรอกออกมาก่อน
พี่นุกเอาเรเดียนเกโกกะขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
ครับผม
ก็ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ พี่นุกใช้ support ครับผมเมลอน
โอเคครับผม
เลือกการ์ดพลังงานน้ำจากกองทิ้งติดที่ Pokemon V บนสนามไฟเราครับผมติดที่เผ่าเกียร์วีสตาร์ดั้งเดิมหลังจากนั้นจั่วการ์ด3ใบหนึ่งเฮ้ยใช้ภาชนะแห่งพื้นปฐพีครับผมทิ้งบัตร Battle VIP
เปิดจี้มาอีก2ใบ
แต่จี้หมดแล้ว
อ้าว อ้าว
<laughs> ไม่เป็นไร
ไงงั้น
คุยกันได้พี่นุกลงโยคุบาริสึวีครับผมน้องกลับมาใหม่แล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาใหม่ตีใหม่นะ
<laughs> พี่นุกเอา2ไพ่ตรงนี้ ตัวหลังเมื่อไหร่ก็ได้
ตัวหลังเมื่อไหร่ก็ได้
<laughs> หยาบคายจังอ่ะพี่นุกถอดพลังงานเพื่อหนีครับผมเรเดียนเคคุกะลงมาที่ตำแหน่ง bench เลยเอาเพาเกียร์วีสตาร์ขึ้นไปครับให้พี่นุกเก็บ2ไพ่นี้จะตีบวกอีก90เป็น270พี่นุกยังไม่ตาย พี่นุกโจมตีเลยครับผมตีลิซาดอนด้วยท่าเกลียวคลื่นแห่งมิติครับผม60บวกจำนวน Pokemon บน bench ทั้ง2ฝ่ายตัวละ20ครับผมตอนนี้มีเต็มเลยเป็น200บวก60 260 damage
โอ้ย260 damage ครับผม damage รวมกันก็เยอะมากๆ 350 ผมก็สิ้นเลยนะครับผมลิซาดอนหมดสภาพครับผม
350 ครับผม ได้การรางวัล2ใบครับ
ยังมีมิวให้เรากดท่าได้ก็ขึ้นไปก่อนไม่เอาดีกว่า
ต้องหนีนะ
<laughs> เดี๋ยวต้องเสียจี้หนีเพราะงั้นผมเอาพีเจียนขึ้นไปแล้วกันครับผมเขาเริ่มจั่วการ์ดครับ
ได้เลยครับ ครับ
ชิงชงจังชิงอะไรเนี่ยย้ายหมดเลยผมโบทเทาก่อนแล้วกันครับผม
โอเคครับ
ออกมาอีกตัวถึงเวลาของนายแล้วสินะ ฮิโตะคังเงะอีกตัวหนึ่งครับผม
ตบครั้งนี้
จากนั้นผมพีเจียนเลยครับผม
ครับมักเซิร์ช
มัก search search มาอีกที
ได้เลย
search เป็นใบนี้ครับผม
ครับผม
search อยู่ใบเดียวทั้งเกม ลูกอมประหลาดเลยครับผม
<laughs>
ใช้ลูกอมประหลาดวิวัฒนาการฮิโตะคังเงะเป็นลิซาดอนครับผมแล้วก็ปกครองแดนชำระล้างครับผมเอาพลังงานมาพูดว่า3ใบก็ได้ผมพูดว่า2ใบแล้วกันเมื่อกี้ดูแล้ว
เออ ได้เลย <laughs> เหลืออยู่2ใบในเด็ก
เหลืออยู่2ใบเด็กเอามา2ใบครับผม
ได้เลยครับ
ติดให้กับเจ้าลิซาดอนเองนั่นแหละครับ
ได้เลยครับ
จากนั้นครับผมหนีไปแล้วครับพอหนีมา
ครับได้เลย
ลงมานี่มาครับพิเจนหนีฟรี
โอเค
แล้วผมก็ตัวนี้ไม่ตายผมก็เลยไปตีตัวอื่นแทนผมใช้ Counter Catcher ครับผมไผ่ตามผมเอา
ครับ โอเค
แขนเหล็ก EX มาแล้วกัน
โอ้ยตัวหนีฟรี
เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน ตัวนั้นอยู่ไว้ก่อนตัวนั้นมันถูกตัวนั้นมันถูก
เอาไปเลย
จากนั้นผมโจมตีเลยครับผม Burning Dark ครับผม
ครับ
270 damage 180 บวกกับ90ครับผม
270 damage ครับผม
หมดสภาพกันไป
นักรบเหล็ก EX หมดสภาพ
ยี2ไพ่ครับผม
ครับผม
ขาดอีกแค่2ไพ่เท่านั้น
ไปเลยน้องปื๊ดของเราเราจะจบกันที่ turn นี้นะครับพี่เอสเขา turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
มันตีผมตายได้ไงเนี่ยยังไม่ตี
ได้ครับผมตียังตายไม่ได้ตอนนี้ครับผมพี่นุกใช้ Hyper Ball ทิ้งบัตร Battle VIP กับเคเคนคานิวีครับ
ครับผม
เลือกการ์ด Pokemon หนึ่งใบแสดงฝั่งตรงข้ามดูนำขึ้นมือเลือกเป็นโยคุบาริสึ VMAX ครับ
ครับผม
ใช้ Hyper Ball อีกครั้งหนึ่งเลยทิ้งการทดลองของอะโครมากับ Boost Energy อนาคตครับเลือกเป็น Neoland V ครับหลังจากนั้นลง Neoland V เลยครับผมใช้ความสามารถลูมินัสชายเมื่อเข้ามาในสนามจากมือใช้ได้หนึ่งครั้งครับผมเลือก support แสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือ เลือกเป็นเมลอนครับ
เมลอน
ลูกใช้เมลอนครับผมเลือกพลังงานจากกองทิ้ง1ใบเลือกพลังงานจากกองทิ้ง1ใบติดให้ Pokemon V บนสนามไฟเราครับผมหลังจากนั้นจั่วการ์ด3ใบ1 2 3นี่ลูกติด Jet Energy ให้กับโยคุบาริสึครับผมวิวัฒนาการโยคุบาริสึเป็น VMAX ครับผม
ครับผม
หลังจากนั้นพี่นุกใช้นี่เลย Toy Catcher ครับผม
อะไรวะ
Toy Catcher ครับผม
มันคืออะไรนะ
เลือก Pokemon ฝ่ายตรงข้ามที่ HP เหลือไม่เกิน 50 1 ตัวสลับ Pokemon ตำแหน่งต่อสู้ครับเลือกมิวขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้เลย
โอเคครับเหลือ2 เม็ดพอดี
แล้วก็โจมตีครับผมกำไรล้วนๆ30 damage ถ้า Pokemon พื้นฐานหมดสภาพด้วยท่าต่อสู้นี้จะได้รางวัลเพิ่ม2ใบ มิว1ใบกำไรล้วนๆได้เพิ่ม2ใบ จบเกมครับ เฮ้
อะไรวะเนี่ย
<laughs> หมดตัว
ฮะ
บอกแล้ว
หอ
final turn
หอ
พี่นุกเหลือการ์ดบนมือครบแล้วเมื่อกี้
หอ โอ้
เนี่ยถ้าเกิดพี่นุกปั่น2ทีพี่นุกได้ฮิโตคังเงะด้วยนะเวลาขึ้นมาตีอ่ะเพราะฮิโตคังเงะเลือด70ลบ40เหลือ 30 Toy Catcher
โอ้ หอ อีหยังวะ
ก็มาตีโยคุบาริสึน้อยของพี่นุก
งง
โถ่เอ้ยเอาละครับผมและนี่ก็คือ deck เผาเกียร์ทั้งเดิมวีสตาร์กับตักลกเด็ก
ไม่น่าใช่นะ เอาเกียร์ใส่อยู่คู่เดียว
บอกว่า <laughs> ถ้าตั้งใจของเราคือโยคุบาริสึ VMAX ครับผมมากับกำไรล้วนๆ2พลังงานใส30 damage อาจจะเบาครับผมแต่ว่าถ้าเกิดตี Pokemon พื้นฐานน็อกเนี่ยเราจะได้เพิ่มอีก2ไพ่กลายเป็น Pokemon ตัวเล็กๆเนี่ยได้ถึง3ไพ่เลย
เป็นท่าเซอร์ไพรส์นะ
ใช่แล้วครับผมก็เลยมันเป็นท่าหลักครับผมก็เลยกลายเป็นนักรบเหล็ก EX 3ใบโยคูบาริสึ2คู่ครับผมแล้วก็เล่นกับพลังงานน้ำเพราะเราจะใช้เมลอนเพื่อให้ติดพลังงานได้ใน turn เดียว ก็จะเป็นเพาเกียร์ V-Star ครับผม
คู่หนึ่ง
ใช่คู่หนึ่งเอาไว้ติดพลังงานเอาไว้เล่นต้นเกมได้ด้วยตีแรงด้วยครับผมซุยคุณเรเดียเกโคกะซุยคุณเอาไว้เล่น turn แรกครับผมถ้าเกิดเจอฝั่งตรงข้ามที่วาง bench เต็มเหลือแล้ว damage เข้า damage cap เราสามารถเอา2ไพ่ได้เลย turn แรก แล้วก็มีเคเคนคานิวีครับผมเอาไว้ ระเบิดเป็นท่าใหญ่ใช่ครับผม
combo กับนักรบเหล็กตีแรง
ถูกต้องครับผมหรือจะเป็นการตีซ้ำก็ได้ครับผมถ้าเกิดเป็นตี turn แรกเป็นซุยคุนแล้วเขายังเก็บไพ่เราไม่ได้หรือว่า turn แรกเป็นตีครั้งแรกของเราเป็นพาวเกียร์ดั้งเดิมเลยเนี่ยเขายังน็อกเราไม่ได้ก็จะเจอแบบเรเดียนลิซาดอนเมื่อสักครู่
ๆอืม
จะเจอแบบลิซาดอนเมื่อสักครู่
อืม
damage 90อยู่โจรซ้ำเข้าไปอีกเป็น100เลยตาย
เยอะตาย
ใช่ครับผมถัดมาโปเกมอนเสริมครับผมก็จะมีอิคิริโกะเนโอแลนด์แล้วก็โรตอมวีครับเอาไว้เติมมือแล้วก็เอาไว้หมุนการ์ดให้หาขึ้นมือให้ได้ง่ายๆเพราะว่าสังเกตว่า turn จบของพี่นุกใช้การ์ดเยอะมากเลย
โลตอมนี่ตอนนี้เหมือนอยู่ทุก deck เลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับผมก็คือเริ่มก่อนได้ตัว3แล้วจบ turn เก่งมากๆเหมือนได้ใช้ support
อ่า นึกภาพออกเลยครับคิดถึงสมัยช่วงยุควีปลายปลายยุควีต้นต้นยุควี
ครับผม ที่ ใช่ที่เป็นซาเชียน
เป็นราเซียนมาจั่วสามรัวๆเหมือนกันใช่ช่วงนั้นเลยครับ
ใช่แล้วครับผม ครับถัดมาครับผมของตั้งบอร์ดเป็นบัตร Battle VIP เป็นหลักครับผม Hyper Ball แล้วก็ Heavy Ball แห่งฮิซุยเลยเพราะว่าโปเกมอนเราเป็นพื้นฐานซะเยอะแล้วก็ใส่แค่อย่างระบายเอง
พื้นฐานซะเยอะ โอ้ของสลับลืมๆ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่า
พอเล่นแขนเหล็กนะนักรบเอ้ยไม่เล่นนักรบเหล็ก
เล่นแขน เล่นนักรบเหล็กครับผมภาชนะผืนปฐพีครับผมมาทิ้งการ์ดก็ได้หาพลังงานได้ด้วยครับผมแต่เสียงสะท้อนเอาไว้เลือกเป้าโจมตีเรากลับขึ้นมาแล้วก็ทอยแคชเชอร์นี่ไง
เอาไว้ลากตัวที่เลือดเหลือน้อยๆ
ใช่ครับผม
ตรงตามเราสิละ <laughs> เราอยากได้ตัวเลือดน้อยมาตี
ใช่ ใช่แล้วครับผม boost energy จากอนาคตเอาไว้ให้นักรบเหล็กถอยหนีครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราตั้งเกมไม่ได้นะเราอาจจะต้องยอมเสียท่า Star Portal ของพาวเกียร์แล้วมาใช้ขีดปินผนึกมองไพแทน
ครับผม
ครับผม support ครับผมเป็น4เมลอน support หลักเลยเพราะว่าสามารถรีพลังงานน้ำกลับมาติดโปเกมอน V ของเรามาให้โจมตีได้ใหม่ครับผมนันจโมการทดลองของอัลโคมาการทดลองของอัลโคมาก็คือเปิด5แล้วเราจะไม่เสีย
ไม่เสียมือไม่อยากทิ้ง
เราจะไม่เสียมือ มือเหมือนเดิมแต่ว่าเราสามารถได้การ์ดเพิ่มได้สูงสุดถึง3ใบเลยเซเวอรี่ลด bench ฝั่งตรงข้ามผมแล้วก็คำสั่งบอสไปเลือกเป้าโจมตีในกรณีที่เราหาอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็เนโอแลนด์เรียกบอสก็ยังได้ข้างในเมืองครับผมเป็น stadium ที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ต่อฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่ในยุคนี้ครับผมแล้วก็หา boost energy จากอนาคตมาหนีฟรีได้ด้วย
ครับผม
ประมาณนี้ครับผมถอยหนีถอยหนีวางวางเคคิงคานิตีหรือว่าโยคุบาริสึตีท่ากำไรล้วนๆใส่ตัวเล็กๆไปเลย
โอเค
นี่พี่นุกเล่าให้ฟังพี่นุกเล่น Town League มาพี่นุกโดนโยคุบาริสึน็อกจันคำลน EX 4 ไพ่หน้าซิด
<laughs> มันเอามาแกล้งจากคำลนแล้วแบบนั้นนะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกครับ
เอาใช่เหรอตีแล้วมันเลือดเหลือน้อยไงเราเอาโยคุบะสึมาตีได้
ใช่แต่เขาไม่ได้ตั้งใจเลยที่มันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าโดนเก็บเพิ่ม2ไพ่ ตูมเดียว4ไพ่ไปเลยแล้วก็ยืนเลือด320ซะไงอย่างนั้น ครับผม
ดี
ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจครับผมสามารถมาหาพวกเราได้เลย CaptainCards อยู่ที่ The Hub Zeer rangsit นะครับ
ครับผม
วันนี้พี่นุ๊กกับพี่เอสลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น 2 นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะอยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย